สวัสดีครับ About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider วันนี้ขออัปเดตนิดนึงครับกับช่วงสาระน่ารู้ วันนี้ขออัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ตัวใหม่ครับซีรีส์ Masked Rider ต่อจาก Masked Rider Ghost นั่นเองครับ ถือว่าเป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับ กับชื่อที่โผล่ออกมาคือ Kamen Rider Ex-Aid เอ๊ะหรืออ่านว่า Ex-Aid หรือ อ่านแบบภาษาญี่ปุ่นคือ Egusedo ยังไงกันแน่ครับ อันไหนถูก อันนี้ยังไม่ขอยืนยันนะครับ แต่ถ้าภาษาอังกฤษมันต้องอ่านว่า exact นะครับ จะอ่านยังไงกันแน่นะครับ ต้องรอติดตามนะครับว่าจริงๆมันอ่านว่ายังไงนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหน แต่รู้สึกว่าจะเกี่ยวข้องกับการกู้ภัยกองช่วยเหลือ หน่วยฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องรอดูว่าภาพที่จะหลุดออกมาอีกไม่นานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ กับ Masked Rider ซีรีส์เรื่องใหม่ ที่จะออกมาปรากฏตัวในช่วงเดือนตุลาปี สองพันสิบหก นะครับ ยังไงก็มีการจดทะเบียนชื่อของ Kamen Rider Series เรื่องนี้แล้วนะครับ กับ Kamen Rider X Z หรือ X X X อะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าเอาคำนี้ไปแปลนะครับ มันจะแปลว่าช่วยเหลือนั่นเองครับ ยังไงคอนเซปต์คงหนีไม่พ้นอย่างที่กล่าวมาแน่นอนครับ และนี่ก็คือข่าวลือของ Kamen Rider Series ตัวใหม่ที่แพร่กระจายอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ เด็กหนุ่มที่ทำงานสายปฐมพยาบาล เขาได้รับพลังของ อะไรประมาณนี้แหละ รูปร่างหน้าตาจะออกมาแนวไหน ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะได้รับพลังอะไรยังไง กินออกมานี่คงจะเกี่ยวกับมูลนิธิหรืออะไรยังไงการช่วยเหลือโรงพยาบาล หน่วยกู้ภัยหรือยังไง การจดลิขสิทธิ์ของ Masked Rider ตัวนี้เกิดขึ้นคล้ายๆกับ Masked Rider Ghost นะครับ แน่นอนว่าภาพหลุดนี่คงจะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ยังไงถ้ามีภาพหลุดหรือมีการอัปเดตหรือยังไง เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบนะครับ ยังไงสำหรับชื่อ Masked Rider ที่เป็นข่าวลืออยู่ตอนนี้ กับการจดลิขสิทธิ์ Masked Rider Series ในชื่อ X Z หรือ X อะไรนี่ก็ตามนะครับ ก็เอาก็จบก็จบแค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงภาพยังไม่มีแต่มีชื่อแล้วนะครับ ยังไงรอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช about rider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Mask Rider ที่คุณต้องดู